ไข่ไข่จู
เอาอีกแล้วครับ โปรบอยครับ ไม่ใช่โปเกมอนอย่างที่เราคิดนะครับ เขาเอาอีกแล้วตัวที่สอง
เหี้ย โอเคมันโอเคมาก
น่าจะเป็นปลาจานครับ
อินซีอินซีหรือพิราบเนี่ย
ฮะ
อินซีหรือพิราบนี่แต่ว่านั่นหน้าหน้าเป็นเหยี่ยวเนี่ย
น่าจะเป็นเหยี่ยว
ไข่จูเนี่ย
เอาอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ
เหยี่ยวนกเขาเฮ้ยหนักไหมพี่หนักไหมหนักนะหนักหนัก
โอ้โห เอ็นตึงไป
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
เตรียมเตรียมเลยเตรียมได้เลยพี่เตรียมสามสิบหนักเลยสามสิบโลอะ
เฮ้ยดีไม่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะ
เล่าเล่า
หลอนแล้ว
พี่บอยครับทั้งนี้นะไปหัวก็
เดี๋ยวไปหัวอีกแล้ว
ไอ้คัน
นี่กูวิ่งไปเก็บคันกูอีกแล้ว
ผมคันงงเลยว่ะ
เออเอามันมาอย่างนี้ มึงอย่าให้มันไปทางกูที่เดือดร้อนกู
มีแน่แปดโลขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวไปพลาดของเรา
เออ
จริงด้วย
สากดำใช่ไหมแบ็คบาราคูต้าโอ้โห
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยหลบพี่หลบหลบหลบ
ลบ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 
ไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้
อุ้ย
โอ้ยอย่ากระฟัง
เย็ดเค
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ ย
เดี๋ยว
บอก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งวะเนี่ย เขาบอกว่าแม่งโอ้ย
ถอยถอยถอย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้ย
ถอย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้
ถึงยัง
เฮ้ย
สัตว์สัตว์สัตว์
แบ็คเลยอะ
โอ
โอ้ยเบ้ลเลอร์เลย
ย
ลบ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 คอมลบลบ
โอ้ย
หลบหลบเลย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 
โอ้ย
ลบ
ถอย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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ลบเลย
พระเจ้าสั่ง
ทีเดียวขาดเลยนะ
โอ้ย
อุ้ย
บารากูด้า
ของแท้แน่นอน
โอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ใส่ยังโดดอ่ะ
อุ้ย
ใส่ยังโดดหนี
ไอ้เย็ดเข้
อุ้ยพี่ผมขอขอเลย
เคยเจอขนาดนี้ไหมเก่ง
เหนื่อยเหนื่อย
อุ้ย
เก่งเคยเจอขนาดนี้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนเนี้ยกูดังหมดแล้วเนี่ยดังดังดัง
ตายเก่งสุดยอดเว้ย
เก่งครับที่เคยเจอขนาดนี้ไหม
โอ้
เฮ้ย
เคยเหรอ
สิบปีแล้วนะ
โอ้โห
ไปอย่างเงี้ย
สิบปีแล้วเหรอ
โห
อันนี้รอยสายเหรอเนี่ย
ขายแล้ว
สายจม
ไม่ร้อยสายจม
ขายแล้วได้แค่ประมาณสิบกว่าโลเอง
โอ้โห
นี่ต่ำกว่าสามสิบตรงเนี่ย
ยี่มั้ง
อุ้ย
ยี่มันสาม
พอแล้ว
โอ้โห
ที่เอาได้ตัวใหญ่ๆงั้นเลย
เฮียมือไม้สั่นหมดแล้วเว้ยครับ
ถ้าเป็นอินทรีย์มั้ง
มันต้องงี้แหละมันต้องตกอย่างนี้
ไม่ใช่ มันต้องทันอย่างนี้ไม่ได้ทันอย่างเราคุณเป็นคนของเรานะมันดีแล้วหลีดได้ไหมไม่ขาด
โอ้ ย เป็นไงครับโปรบอย โปรบอยเป็นไงครับ สุดยอด
มันใหญ่แล้วปลามันห่างกันนะ
อุ้ย
เฮีย
เอาแล้วตัวเล็กขาดไปแล้ว